สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนและเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถคูโบต้า L3408 นะครับผม L3408 นะครับ ตัวนี้ มาพร้อมกับใบมีดดิน่าและอุปกรณ์หลังเป็นผานพวนนะครับผม รถยังไม่ตัดท่อนนะครับผม คูโบต้า L3408 อันนี้สวยๆนะครับเป็นรถไล่นะครับ ดอกยางจะเตี้ยงๆอย่างนี้ PTO สวยๆครับข้างหลัง แผงยกแน่นๆนะครับ เสาโครงหลังคายังสีเดิมอยู่ ถ้าลูกค้าท่านใดนะผมกำลังมองหา รถไถคูโบต้า L3408 นะครับผมร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับ รถคันนี้มาในราคา 225,000 บาทเท่านั้นเองนะ 225,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ เบอร์โทรก็ตามนี้ครับ 0813655997 0816055237 นะครับผม สำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับผมติดต่อเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้นได้นะครับอ่ะ เรามาดูการขับเคลื่อนนะครับผม ไฮดรอลิกดีครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับผม เดินนิ่มๆครับ ย้ำอีกครั้งผมสำหรับคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมรถไถคูโบต้า L3408 คันนี้นะครับผมรถคันนี้เป็นราคา 225,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมพูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมทักเพจร้านมาได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel ด้วยนะครับผมขอขอบคุณครับ